สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกันนะคะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งเดียวค่ะ ที่จะทำให้เราห่างไกลจากโรคต่างๆ ที่นะคะเข้าหาเราในทุกวิถีทาง ทั้งโรคที่ไม่ติดต่อ เราจะมีสังเกตนะคะ กลุ่มโรค NCD ทั้งโรคที่อาจจะติดต่อหรือเป็นเชื้อไวรัสนำบอกได้เลยนะคะว่าถ้าเราออกกำลังกาย ถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรงแล้วนะคะ เหมือนเรามีด่านป้องกันตัวด่านแรกที่เป็นด่านสำหรับตัวเอง สร้างขึ้นเพื่อตัวเองก่อน ยังไม่ต้องไปหวัง พึ่งวัคซีน พึ่งคุณหมอที่ไหนโรงพยาบาลอะไรไม่ต้องไปเป็นภาระของท่านเหล่านั้นนะคะนำมองนะคะ อันนี้คือเราช่วยตัวเองก่อน ช่วยตัวเองด้วยการออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายก็คือง่ายๆ อย่างวันนี้นะคะ นี่ค่ะนำก็เป็นช่วงเวลาช่วงตอนเย็นๆนะคะนำก็มาออกกำลังกาย วันนี้ให้เป็นอันที่โชคดีมากคือสนามวันนี้สนามมีเด็กเล่น คือไม่มีเด็กเล่นเลย มีคนน้อยมากนำออกมาอาจจะเป็นช่วงที่เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ วันนี้คนน้อยมากๆเลย โชคดีมากเลยค่ะ ได้ออกกำลังกาย จริงๆออกกำลังกายเห็นไหมคะ อะไรก็ได้นะมีทั้งที่ให้ทำแบบเชือกยืด วิ่งลู่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ให้เผอิญว่านำมาเป็นคนชอบตอนนี้นะคะ ยังเล่นโรลเลอร์เบลดอยู่นำก็สนามนี้เราจองรักนี้เราจองเลยค่ะนำก็จะเล่นโรลเลอร์เบลดให้เต็มที่แบบของนำเลยนะคะ มาออกกำลังกายกันนะคะ ออกกำลังกายคือเรื่องที่ดีที่สุดและเป็นเรื่องเดียวเป็นทางเดียวที่จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนได้นะคะ มาออกกำลังกายกันค่ะ